ครับนะนะครับไม่ได้นะครับที่หน้าสำนักงาน ของจินตนาแน่นหนาเรือดำน้ำเข้าไม่ถึงจ้ะนะครับอืม นะครับเข้าไม่ถึงนะครับนะมันห่างตั้งห้าหกเมตรแล้วนะครับ ไปรับเขาเนี่ยมันต้องไปรับหน้าบันไดเลยนะครับนะ โมเลยนะลงนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลุงมงคลขอลงก่อนนะครับเนาะหนึ่งชั่วโมงนะครับนะ ต้องไปถึงก่อนเที่ยงนะครับไปถึงก่อนสิบสองนาฬิกานะครับนะโม้ตลอดนะครับเดี๋ยวไปฟังช่องพี่หลวงต่อถ้าพี่หลวงยังไม่ได้ขึ้นนะครับเนาะนะครับอธิบายนะครับพี่หลวงไปอธิบายเรื่อง คนที่จะเป็นเป็นพยานเหมือนวันก่อนนะครับจะไปเป็นพยานไม่ว่าคดีอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับนะครับไม่ใช่พอเจาะเจาะจงเอาเป็นคดีอื่นนะครับเอาเป็นคดีอื่นก็ได้ นะครับเป็นคดีอื่นก็ได้เอายกเอาเอายกเป็นคดีสมมติว่าคดีของอีดากดำก็แล้วกันนะครับสมมติว่าคดีอีดากดำนะเอานะครับนะสมมติว่าเป็นคดีอีดากดำเนี่ยใครจะเป็นเป็นพยานให้ได้มั่งนะครับไปเป็นพยานว่าอีดากดำไม่ผิดอีดากดำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเอาทนายแก่ๆไปเป็นพยานได้ไหมนะครับคนที่มีความรู้ด้านกฎหมายนะครับเอาทนายแก่ๆไปเป็นพยานได้ไหมนะครับนะหรือไอ้มุดฮีนะครับหรือจะไอ้ตกโตไปก็ได้นะครับแต่มันแต่ละคนไม่น่าเชื่อถือทั้งนั้นนะครับนะพูดกลับไปกลับมากลับกอกตะหลอนตะแหลนนะครับเออนะครับ หามีเรื่องคุยวันๆเหมือนคนแก่นั่งบนนะครับคำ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 มาทะเลาะทะเลาะกันไหมค่ะลงนะครับแค่แค่นะครับนะนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับช่วยกดติดตามแล้วก็ดูนะครับเขาเรียกว่าดูโฆษณาให้ลุงมงคลจนจบนะครับเนาะเอออย่าข้ามโฆษณานะครับสองช่องช่องพี่หลวงช่องทนายแคทช่องสาวดอยก็แล้วแต่นะครับแต่ละช่องของเราเนี่ยนะครับการดูก็เจอโฆษณานะครับนะให้มันสุดดังไปเลยนะครับ <laughs> นะว่าเอาแบบนะคนที่แสดงโฆษณาเหนื่อยเลยนะครับ พวกลิ้นสองแจกสนมชาบูครับนะครับนะรถสกดติดตามคลิปดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาสนับสนุนลุงมงคลและทุกๆช่องด้วยนะครับนะ ถ้า สั่งซื้อนะครับชามาดี้พีชนะครับสามกล่องนะครับสามกล่อง หนึ่งพัน บาทแถมอะไรล่ะครีมอาบน้ำหรืออะไรนะครับนะเจลอาบน้ำนะครับแถวเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับหนึ่ง นะครับหนึ่งขวดนะครับเนาะหนึ่งพันบาทนะครับเนาะนะครับ โทรไปเลยนะครับศูนย์ หก สาม สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับเนาะมาไม่ทันเลยลุงนะครับข้าวฟ่างนะครับได้อุตส่าห์วิ่งมาตั้งไกลนะครับเนาะตายห่าแล้วก็ถลกผ้าถุงขึ้นมัดรอบเอวแล้วเนี่ยนะครับว่ามาไม่ทันนะครับเดี๋ยวเจอใหม่ค่ะลุงมงคลเดี๋ยวหนูกลับไปดูแห้งค่ะนะครับโอ้เดี๋ยวไปดูโปรให้ค่านะครับรถสตอรี่ขอบคุณมากนะครับอังสนามณทิพาโรมาหนูเพิ่งเข้ามากันลุงลงแล่นนะครับนะลุงขานะครับหนูขอเกาไข่แป๊บเดียวนะครับหนูก็จะไปแล้วนะครับนะว่าทวัฒน์นะครับพัชรีนะครับพัชรีนะครับข้าเจรยุทธ์มาถึงแล้วนะครับน้องออมสินนะครับใจแก้วสวัสดียามสายสายกันลงสวัสดีนะครับเนาะคุณแอนนาลี นะครับโอ้ตาลายมันมาโอ้นะครับอีตาเอลาตายมันฟ้องอ่ะเจ้านายอ่ะพี่หลวงแล้วนะโอ้ช่างมันเลยนะครับนะมันฟ้องก็ดีแล้วนะครับนะครับมันฟ้องก็ดีแล้วตัวมันจะได้ไปด้วยนะครับนะคนพวกนี้ถ้าการฟ้องเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวตนตัวจริงนะครับเขาจะไปถามคุณเดือดร้อนอะไรนะครับคุณไปเดือดร้อนตรงไหนนะครับนะเออเขาเอาหน้ากากคุณไปใช่ไหมนะครับนะเอาไหนมาขอบัตรประจำตัวประชาชนหน่อยซิเนี่ยนะครับนะเอานะครับพี่หลวงล็อกตัวเลยนะครับนะเอาลวกพี่หลวงคนนี้เดี๋ยวเรียกพี่หลวงมา <coughs> พี่หลวง <coughs> นะครับอีหน้ากากอีดากดำที่เขาว่ามันฟ้องพี่หลวงมาจากพี่หลวงมาดูหน่อยนะใช่ไหมนะครับล็อกตัวเลยนะครับหมายเลขมันใช่เลยนะครับพี่หลวงจะได้ล็อกตัวมันนะครับนะว่าอ่าอ่าอิ้วนะครับนะครับถ้าล็อกตัวไอ้นางดากดำได้พี่หลวงเท่ากับถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับนะอ่าเก็บเกิบทุกคนเก็บเกิบนะครับนะเออพอว่างมาเม้นละลงจะลงซะแล้วสนมชาบูนะครับเนาะรถสตอรี่นะครับจิรพาลลักชาติว่าอ่าลุงสำลักเลยนะครับเนี่ยสงสัยมันจะด่าอยู่นะครับอืมอืมอีดากดำนี่นะครับ <laughs> อ่าอ่าหิวนะครับอีดากดำมาบอกเดี๋ยวขอเงินบริจาคให้นายซอหน่อยนะครับนะนะครับไปประกาศฝั่งนู้นเลยนะครับอืมนะนายซอจะขอบริจาคเงินนะครับผ่านดักดำนะครับเพื่อเอาไปทำศัลยกรรมหำนะครับว่าอ่าอ่าหิวนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ